สวัสดีครับ เอฟ ซี และผู้ติดตามที่ให้กำลังใจทุกๆท่าน ที่รับชมคลิปในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการด้วยเถิดสาธุ วันนี้ผมก็จะมีธรรมะ เรื่อง พระอรหันต์ ที่ท่านสำเร็จอรหันต์ได้ อย่างสิบประการ ที่ตัวท่านตั้งอยู่ในคุณธรรม หนึ่ง เป็นผู้มักน้อย สอง เป็นผู้สันโดษ สาม เป็นผู้ชอบสงัด สี่ เป็นผู้ไม่ชอบเกี่ยวข้องด้วยหมู่ ห้า ปรารถนาความเพียร หก บริบูรณ์ด้วยศีล เจ็ด บริบูรณ์ด้วยสมาธิ แปด บริบูรณ์ด้วย ปัญญา เก้า บริบูรณ์ด้วยวิมุตติ สิบ บริบูรณ์ด้วยความรู้ความเห็นในวิมุตติ ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริ พระธรรมนี่แหละย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ขอบคุณครับที่ให้ ติดตามรับชมคลิป มาโดยตลอดขอบคุณครับ